ตัดชอยแล้วลิเวอร์พูลเดินหน้าคว้าเป้าหมายคล็อปป์เสริมทัพมกราคมนี้ เผยมี สาม ปัจจัยที่ทำให้น่าลุ้นปิดดีล เดลีเมนสื่อดังเมืองผู้ดี รายงานว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจคว้าตัวมักซองลาเคาปราการหลังชาวฝรั่งเศส จากโวสบวสโมสรดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาเสริมทัพในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ เพื่อมาทดแทนโจเอลมาติปที่เจ็บเข่าส่อแวว พักยาวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ และอาจแยกทางหลังหมดสัญญาในเดือนมิถุนายน ทั้งนี้ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวมาตลอดว่าต้องการกองหลังตัวกลางเข้ามาเสริมทัพโดยมีเป้าหมายหลายราย เช่นกอนซาโล อินาซิโอ กับอุดมันดิโอ มงเดคู่หูแนวรับจากสปอร์ติงลิสบอน และอันโตนิโอซินวาจากเบนฟิกา แต่ทั้งสามรายอาจต้องจ่ายค่าตัวมากกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ทำให้ลิเวอร์พูลซึ่งแทบจะไม่ทุ่มเงินมหาศาลในการเซ็นสัญญาคว้านักเตะใหม่ เตรียมเปลี่ยนเป้าหมายไปที่มักซองลาคาวัย ยี่สิบสาม ปี โดยมี สาม เหตุผลที่น่าลุ้นปิดดีลคือ ค่าตัวน่าจะไม่แพงมากนัก เนื่องจากเจ้าตัวยังไม่ต่อสัญญากับโวศบวที่เหลืออยู่ไม่ถึง สิบแปด เดือน โดยมีรายงานว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสามสิบ ล้านปอนด์ ห้าร้อยสี่สิบถึงหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท เหตุผลที่ สอง คือ มักซองลาคราวเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลติดตามดูฟอร์มมานาน ซึ่งก่อนหน้านี้มีประวัติในการคว้าผู้เล่นจากบุนเดสลีกาเยอรมันมาเสริมทัพหลายรายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโจเอมาติปัตติอาโกอันคันทารา อิบราฮิมาโกนาเต โดมินิกโซโบสไล วาตารุเอนโดและไรอัน ส่วนเหตุผลสุดท้ายคือยอกชมัดเคผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลอาจใช้สายสัมพันธ์อันดีกับโวศบวซึ่งเป็นทีมเก่าในระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม ก่อนย้ายมาทำงานกับหงส์แดงในการชิงความได้เปรียบเหนือทีมอื่นๆที่สนใจมักซองลาเคราเพื่อเจรจาคว้าตัวมาเสริมทัพ